สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้มาอยู่กันในเกม Miraibo go กับผมตั้ม owen กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกทุกท่านเลยเนี่ยไปรู้วิธีการเก็บเลเวลของมือใหม่เออมือใหม่เนี่ยควรจะเก็บเลเวลยังไงให้เวลไวๆคลิปนี้มีคำตอบนะฮะเออแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้เด้งแจ้งเตือน แล้วถ้าเกิดใครที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะ หรือว่าใครที่ใจดีมากๆ อยากให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รู้ทริคดีๆแบบนี้ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลย สำหรับการฟาร์มเกมนี้เนี่ยบางคนถามเข้ามาว่าพี่ครับผมอยากจะทำยังไงให้เวลไวๆ ตอนนี้ผมติดมากๆเลยไม่รู้จะเวลยังไงดี ก็อันดับแรกเลยนะฮะ ให้ทุกๆคนเนี่ยต้องรู้ไอ้ตรงนี้ก่อน นั่นก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่กระเป๋านะฮะ แล้วก็ไปที่สมุดภาพ แล้วเราก็ดูว่า monster ตัวไหนเนี่ยที่เรายังจับไม่ครบ เออ นี่นะฮะ มันจะได้รางวัลในการจับก็คือ สิบ ตัวมันจะได้โบนัสเลเวลของมันมา บางคนถามว่าแล้วเราฆ่ามันเนี่ยกับการจับอันไหนมันไวกว่า การจับมอนที่เรายังไม่เคยจับครบ สิบ ตัวมันจะไวกว่านะฮะ อย่างเช่นตัวม้าจักรกลตัวนี้นะฮะ ของผมเก็บไม่ครบ สิบ ตัวยัง สามทับสิบ อยู่ เดี๋ยวเราลองไปจับมันดูนะฮะ ใครที่จะหามอนเนี่ยหามอนไม่เจอหาทำยังไงให้กดตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นรูปตรงเนี้ย กดเข้าไปเลยแล้วมันจะขึ้นเป็นสีม่วงๆในแผนที่ตรงนั้นก็คือมอนจะอยู่ตรงนั้นนะ เราก็แค่วิ่งไปตรงนั้นๆเลย ของผมก็จะวาร์ปไปตรงนี้เลย ชายฝั่งแสงอาทิตย์ ขอเวลาเดินทางแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ และเมื่อเรามาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดผมฆ่าตัวเนี้ยผมจะได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ถ้าเกิดฆ่าไปเนี่ยเราจะได้มา เจ็ดสิบแปด อี เอ็กซ์ พี นะฮะ <laughs> อ่ะถ้าเกิดเราจับมันล่ะ เออ จับมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราดูข้างบนซ้ายนะฮะว่าเราจะได้เท่าไหร่ นี่เราได้ ห้า เจ็ด สอง สาม เนื่องจากว่าดูข้างขวานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่นะฮะ ครั้งที่สี่เมื่อกี้มันก็ได้โบนัสในการจับมาใช่ไหม เออ เห็นไหมทุกคน มันขึ้นมาเยอะอยู่นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราดูทางขวานะฮะ เราจะได้โบนัสมาเท่าไหร่ อันนี้คือตัวที่ห้า เนี่ย ก็คือได้โบนัสในการจับมาอีกอะไรพวกนี้นะ เราก็ดูได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การจับมอนที่เรายังไม่เคยจับอ่ะ มันขึ้นไวกว่านะ เก็บเลเวลได้ไวกว่า ใครที่ต้องการเลเวลก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเกิดอยากจะให้เลเวลที่มันแบบใกล้ๆเราอ่ะ อันนี้ก็คือสมมุติผมตีตัวเนี้ยมันได้เลเวลก็คือมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเนี่ยเลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันขึ้นช้า แล้วก็ไปหามอนที่มันเลเวลใกล้ๆเราที่เรายังไม่เคยจับครบสิบตัวแบบนั้นนะฮะ แล้วเราก็ไปจับมันมันจะได้เยอะกว่า อีกอย่างหนึ่งนะฮะ การจับบอสที่เรายังจับไม่ครบสิบตัว มันก็จะได้เยอะกว่าเหมือนกันนะฮะ ยิ่งบอสเลเวลใกล้ๆเราอีกอย่างเงี้ยหรือเลเวลเยอะกว่าเราอีกแล้วเราไปจับมันมาได้เนี่ย มันก็จะยิ่งได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็นการเก็บเลเวลของการจับมอนนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่จะแนะนำนั่นก็คือในการที่เราเนี่ยไปซื้อกุญแจกับพ่อค้า หรือไม่ก็ไปหากุญแจที่ในการเข้าดันมานะ ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ ส่วนแผนที่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตำแหน่งที่พ่อค้าอยู่ ก็ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเส้นทางไปอัปเดตซีซั่นมาแล้วเขาเปลี่ยนเส้นทางพ่อค้าไปก็เดี๋ยวเราค่อยมาหากันดูอีกทีนะ แต่ปัจจุบันตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่พ่อค้าอยู่นะ ก็เอาไปดูกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น map ของพ่อค้านะฮะ เราก็ไปซื้อกุญแจจากพ่อค้ามา แล้วทีนี้กุญแจมันคือกุญแจอะไรล่ะ เออ นั่นก็คือกุญแจในการเข้าดันนะฮะ คือเกมนี้เนี่ยจะมีเวลาเราจะไปตีบอสเนี่ยมันจะมีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน ข้างนอกก็คือหมายถึงบอสที่มันเกิดตามข้างนอกอย่างเช่นแรดธรณีอย่างเงี้ยเราวิ่งไปเราก็เจอเลย และก็อีกอันนึงก็คือในดัน ในดันดูยังไงล่ะ ก็คือดูในแผนที่อย่างเงี้ยมันจะเป็นวงๆอย่างเงี้ย เอ้ยอย่างนี้นะฮะ ก็คือจะบอสตัวพวกนี้จะอยู่ในดันเนี่ยเป็นวงๆแบบเนี้ยเหมือนกับว่าล้อมรอบไปด้วยแท่นอะไรสักอย่างประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คืออยู่ในดัน นี่ก็คือการดูเมื่อเรามาถึงบอสแล้วเนี่ยที่มันอยู่ในดันมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้เราเนี่ยเอากุญแจที่เราซื้อจากพ่อค้า มันจะเขียนว่ากุญแจ dungeon นะฮะ กุญแจจะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้เราไปซื้อจากพ่อค้าได้ หรือไม่ก็ไปเปิดพวกกล่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็ได้มานะฮะ กุญแจ dungeon นั่นเอง เราก็ไปซื้อมานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเข้า dungeon เลย กดเข้าไปได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือการใช้กุญแจเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย บอสในนี้นะฮะ ก็จะอาจจะแอบแอบแอบโหดนิดนึงสำหรับคนที่เลเวลใกล้ๆกับมันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะฮะ ถ้าเกิดตายไปเนี่ย บางคนถามว่าตายแล้วของตกข้างในหรือเปล่า ของมันจะเด้งไปอยู่ข้างนอกดันนะ ไปอยู่หน้าดันเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวของหายนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราตายกุญแจที่เราเสียไปอ่ะ มันก็จะหายไปด้วยนะ ระวังด้วยนะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราทำการตีมันเลยนะฮะ แล้วเราก็จับมัน ถ้าเกิดเรายังไม่เคยจับ มันจะได้เลเวลเยอะกว่าข้างนอกนะฮะ ก็ประมาณนี้ เออ มันจะได้เลเวลเยอะกว่าการที่เราไปฆ่ามันนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็จะจับมันเลยนะฮะ นี่ก็จะได้โบนัสในการเก็บเลเวลมาอีกนะฮะ นี่ใครที่ยังไม่รู้ตรงนี้นะก็ทำได้ และอีกประการหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้บางคนเล่นมาถึงเลเวลจะตันอยู่แล้วยังไม่รู้เลยนะฮะ บางคนอาจจะเดินผ่านๆไปแล้วก็ เอ้า มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เออ ก็คือ การลงหอนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ลงหอแบบ หอไต่อันดับอันนั้นนะไม่ใช่นะฮะ ก็คือหอเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็ในแผนที่เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าเป็นแบบเนี้ยเป็นจุดแบบนี้นะฮะนี่ แท่นอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะนี่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วใช่ไหม เอออาจจะเคยวิ่งผ่านมันแล้วแต่ไม่รู้มันคืออะไร บางคนอู้มันคือแท่นวาร์ปแน่เลยแล้วทำไมมันต้องเอาไปทำข้างบนด้วยให้มันสร้างความลำบากใจอย่างนี้ก็คือแท่นวาร์ปอย่างเงี้ยมันเปิดเพื่อว่าพอเปิดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะทีนี้เนี่ยข้างล่างของแท่นเนี่ยมันจะคือ dungeon นะฮะนี่ มันสามารถเข้าได้นะโดยเฉพาะดันที่เราไม่เคยเข้าอ่ะมันจะมันจะได้เลเวลเยอะมากๆนะฮะ อันนี้ก็คือผมเข้าแล้วมันก็จะได้จำนวนหนึ่งก็เราก็สามารถเข้าได้ทุกวันแหละเออจริงๆนะฮะ ก็สามารถเข้าไปฆ่ามอนในนี้ได้ โดยที่ว่าถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆเราก็ไปชวนเพื่อนมานะแล้วก็กดพร้อมกันมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นไหมกำลังท้าดวลกับผู้เล่นใกล้เคียงร่วมกันเออร่วมกับฟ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 ับอย่างนี้เราก็เข้าไปกับเพื่อนได้นะฮะก็ชวนเพื่อนเข้ามาตีได้เมื่อเข้ามาแล้วสภาพหน้าตาก็จะประมาณนี้มันจะคล้ายๆกับว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็นดันอะไรสักอย่างนี่แหละเอาง่ายๆคือไม่ต้องสนใจมันสนใจแค่มอนที่มันเอาออกมานั่นแหละนะฮะโดยดันนี้เนี่ยก็แอบแอบโหดหน่อยนะ <laughs> มันเอามาสองตัวเลยทำการฆ่ามันได้เลยนะฮะโดยมอนในดันนี้เนี่ยมันจับไม่ได้นะฆ่าอย่างเดียวนะฮะดูก็สภาพนะฮะเดี๋ยวผมจะฆ่ามันดูนี่ก็แอบแอบโหดเลยนะฮะดันในนี้เดี๋ยวผมจะเอามอนนี่ออกไปสู้กับมันเลยนี่ผู้ทำลายล้างนะฮะใครที่อยากจะได้ตัวแบบนี้ก็ต้องเล่นเซิร์ฟ season เท่านั้นนะอีกแค่ไม่กี่วันก็จะหมดเวลา season แล้ว ก็รีบๆหน่อยนะฮะนี่ก็ทำการฆ่ามันเลยนี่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  นี่อันนี้ก็คือผมใช้วิธีการบัค damage ยิงนะฮะใครที่ยังไม่รู้วิธีการบัค damage ก็สามารถดูที่ใต้ description ได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะผมทำคลิปเอาไว้แล้วนี่แล้วก็ฆ่ามันได้แล้วนะฮะโดยที่ถ้าเกิดเรายังไม่เคยเข้ามาเนี่ย อี เอ็กซ์ พี เราจะได้เยอะมากๆนะฮะดันที่อันไหนที่เรายังไม่เคยเปิดมาเข้าเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดตรงนี้นะมันได้เลเวลเยอะจริงๆนะฮะไม่เชื่อก็ลองดูบางที่เนี่ยมันสามารถเด้งได้สองเลเวลเลยโดยไอ้เจ้าดันตรงนี้นะฮะผมก็ไปเจอมาแค่ตรงนี้ถ้าเกิดผมตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะฮะก็คือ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 ไหนวะ <laughs> อ๋อตัวผมอยู่นี่หาตัวเองไม่เจอนะ ก็คือรูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้เราก็ไปดูนะฮะเดี๋ยวผมหาให้ดูก็คืออยู่ในแถบทะเลทรายหนึ่งอันตรงนี้ที่ผมเจอนะฮะ แล้วก็ตรงแถบหิมะ นี่เมืองหิมะก็จะอยู่ตรงนี้นะราชาแห่งราตรีอันนี้ก็แอบ แอบโหดนิดนึงไม่นิดอะโคตรโหดเลยนะฮะตัวนี้ <laughs> ถ้าเกิดเวลใกล้ๆมันมาตีเนี่ย แต่ถ้าผ่านนี่คือเลเวลกระจุยกระจายมาก ส่วน map ปกติเออก็จะอยู่ตรงกลาง map เลยนะที่ผมเจอก็คือตรงนี้ สู้กับอสูรคิงคองเลยนะครับนี่อสูรคิงคองบางคนถามว่าอสูรคิงคองจับที่ไหน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกทีหลังนะฮะแล้วก็ map ภูเขาไฟนะฮะภูเขาไฟก็จะอยู่ตรงนี้นี่ก็คือมังกรว่างเปล่าอันไหนเนี่ยที่เราต่อสู้ไปแล้วนะฮะมันจะขึ้นว่าต่อสู้แล้วนะเออแล้วก็ดูง่ายๆนะมันจะขึ้นตรงนี้เลยว่าต่อสู้แล้วก็สามารถดูได้นะฮะมอนตัวไหนที่เรายังไม่เคยไปตีก็คือเป็นหอคอยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่นะถัดจากหิมะมานิดนึงก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะต่อไปนะฮะก็ภูเขาไฟภูเขาไฟก็จะมีอีกหนึ่งอันก็คือมังกรสลาตันซึ่งอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมตีมานะฮะอันนี้ยากที่สุดแล้วนะแม่งเถื่อนจัดนะฮะ <laughs> แต่พอผ่านแล้วเนี่ยเลเวลผมสูงๆอ่ะตอนนั้นรู้สึกจะมาตีตอนเลเวลห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านี่แหละมันขึ้นมาเวลหนึ่งเวลครึ่งเลยนะฮะตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้นะมันขึ้นเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ตีหอตรงนี้ไหวเนี่ยก็ไปตีได้นะหรือไม่ก็ชวนเพื่อนมาช่วยกันตีก็ได้เหมือนกันนะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะในการลงหอ ไต่หอเออแล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดใครที่มันตีมันไม่ไหวจริงๆให้เราไปหาแปลนอาวุธมานะฮะเอาแปลนอาวุธมาครับ ให้เราเนี่ยไปหาแปลนอาวุธมานะครับแปลนอาวุธรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแปลนอาวุธรูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้นะฮะนั่นก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ยเออเป็นสีนะฮะดูสีดีๆนะสีเขียวก็คือเป็นแบบดีเยี่ยมแล้วก็สีฟ้าจะเป็นแบบดีเลิศสีม่วงก็คือยอดเยี่ยมแล้วก็สีทองที่ผมยังไม่เคยได้มาเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้รูปไม่รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนคือความแรงมันจะแตกต่างกันเดี๋ยวดูนะฮะอ่ะแล้วเราก็มาดูนะฮะความแรงของปืนเนี่ยปืนมันจะแรงต่างกันยังไงนั่นก็คือแบบปกติเนี่ย อัตราการโจมตีจะสามร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ถ้าเกิดสีเขียวแรงขึ้นมาหน่อยก็จะสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เห็นไหมมันจะแรงขึ้นมานะถ้าสีน้ำเงินก็จะห้าร้อยถ้าสีทองอีกก็จะเยอะกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ตีหอไม่ไหวเราก็ไปหาแปลนอันนี้แปลน อันนี้มันหาจากไหนล่ะแปลนพวกนี้มันหาจากการที่เราไปเปิดกล่องนะฮะเช่นกล่องม่วงกล่องทองถ้าเกิดเป็นโลกปกตินะฮะมันจะอยู่แถวๆเนี่ยแมปภูเขาไฟเนี่ยจะเกิดเยอะนะให้เรามาลองวิ่งหาดูแล้วก็เอากุญแจจากที่พ่อค้าที่เราไปซื้อมากุญแจทองกุญแจเงินอะไรพวกเนี้ย เอามาเปิดเอานะฮะกล่องเนี่ยมันจะอยู่ drop ในนี้แหละเยอะนะฮะเราก็ไปวิ่งวิ่งหาดูแล้วเราก็เปิดอาจจะได้เป็นทองมานะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองเอามาปรับใช้ดูมันจะเพิ่มความแรงในการใช้ชีวิตของเรานะฮะเอออันต่อไปที่เราอย่าลืมเลยนะอันนี้ก็คือต้องมารับไอ้เจ้าตัวนี้นี่อย่าลืมสร้างมาด้วยนะไอ้เจ้าประตูมิติอันเนี้ยมันจะปลดออกมาให้เราสร้างเนี่ยตอนเลเวลสิบเอ็ดนะฮะสนามประลองแห่งนรกให้เราไปสร้างมาแล้วทีนี้เมื่อเราไปสร้างมันมาแล้วเนี่ยให้เราเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็รับรางวัลออฟไลน์เมื่อเราไปนอนหรือว่าเราไม่ได้เล่นเนี่ยเราก็มากดรับ มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะฮะแล้วก็อย่าลืมเคลียร์กระเป๋านะถ้าเกิดไม่เคลียร์กระเป๋าแบบผมมันก็ของมันเต็มนะฮะเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อน <laughs> กดไปที่ตรงนี้การทดสอบแห่งนรกแล้วกดรับรางวัลออฟไลน์ดู อี เอ็กซ์ พี นะ ห้าหมื่นหกพัน เลยทุกคนเห็นไหมมันได้เยอะนะฮะคือเราแค่ไม่เราก็ไปนอนหรืออะไรเงี้ยเราก็มารับมันก็จะได้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะไปรับมันด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการเก็บเลเวลถ้าเกิดใครที่มีอะไรสงสัยตรงไหนหรืออยากจะแนะนำหรือว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะผมก็จะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยเพราะฉะนั้นก็อันไหนที่ผมตอบไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะแถๆตอบไป <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาความรู้มาเพิ่มมาให้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดวันข้างหน้าที่ผมมีอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเอามาบอกหรือว่ามีอะไรที่มันเคล็ดลับอะไรที่มันแบบทำให้การใช้ชีวิตเราง่ายขึ้นผมก็จะเอามาบอกอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครกดแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้กันด้วยหรือถ้าเกิดใครใจดีมากๆก็ช่วยกดแชร์ให้กันด้วยนะฮะจะขอบคุณมากๆเลยก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ปิ้ว